อันนี้ครับ กำลังกำลังขึ้นผาหมออีแดงพี่น้อง ผาหมออีแดงนะครับอำเภอ กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งทะเลหมอกนะครับเนาะไปขึ้นไปเบิ่งเทิงกันครับ ฮอดแล้วนะครับพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว ผมว่าน่าจะเห็นอีหลีครับพี่น้องอ่ะเด็กๆทักทายหน่อยทักทายหน่อย ทักทายเนี่ยมากันนะครับตื่นแต่เช้าหน่อยเด้อมื้อนี้พี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศ นี่ครับ นี่ <laughs> บรรยากาศนะครับเนาะ เพิ่นก็ให้ทางด้านอุทยานเพิ่นก็ให้การบริการอย่างดีเลยนะครับเนาะ บ่แพงพี่น้องบ่แพงครับขึ้นมาเบิ่งกันคนละสี่สิบบาท ไปไปเบิ่ง ไปเบิ่งทะเลหมอกกันครับผมพี่น้อง นี่ครับรถมาเต็มเลยพี่น้องรถมาเต็มเลยมื้อนี้
ทุกวันแหละ
นี่คือทีมงานของเรานะครับมาวันนี้นะครับ
อืม
ก็จะมีเฮียตุ๋ย
อืม
คุณยายนะครับคุณตาคุณยาย
อืม อืม
แล้วก็ไทเกอร์นะครับไทเกอร์
เป็นว่ายูทูบ
มาเต็มสูตรเลยนะครับ เสื้อกันหนาวมาเต็มสูตรเลย มันเป็น
เมืองนอก
ฤดูฝนครับมันเป็นเมืองนอก <laughs> นี่ครับนี่ครับมืดอีหลีได้พี่น้องเอาไม่ได้เว้าเหรียญนี่นี่ของแท้นี่นี่ นี่ครับเบิ่งเฮียตุ๋ยคนนี้
อืมสุดยอดครับสุดยอด
ทักทายเนี่ยทักทายเนี่ยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
นี่ทักทายเอฟซี นะครับเอ อ
พอดีผมอ่าพี่น้องคนมาครับ
ผม เนี่ยครับ
ครับผม
เห็นอีหลีพี่น้อง
ไป
ข่าว บ่แม่นข่าวเล่นๆนะครับ ข่าวอีหลีพี่น้อง ได้มาเห็นอีหลี
อืมของแท้เลย
ของแท้เลยครับ อ้าพี่น้อง ไปเดี๋ยวผมสิพา ไปเบิ่งของแท้ครับไปที่เฮาสิไปยืนอยู่เทิงหน้าผา สิเห็นทะเลหมอกเลยครับเนาะมีโอกาสอีหลีพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องครับเพิ่นมา
และในที่สุด เราก็มาถึงครับ บ่พ้อทะเลหมอกพี่น้องแต่ว่ามีแต่หมอกอีหลี เอ้า เสี่ยเบสนะครับ เบสจะไปเตะบอลมัน
อืม
เออพุ่นครับ
อันนี้คือนักฟุตบอลอ่า
แนมบ่ มืด
จาก อ่า ลิเวอร์พูล อะคาเดมี่
มืด ทึบเลยครับ
โอ้ย กระโดดลงไปกันเลย หมอก็รับไปเลย
มองบ่เห็นหยังเลยครับงานนี้
อืม
ถ้าเฮาถ่าเฮาถ่ายจะข้าวเนาะพี่น้องเนาะให้มันสว่างกว่านี้น่าจะ
มันสิไหลมา
ใช่ครับ มันอาจจะมาร่วมตัวกันบ่มีไอ้นี่เฮายืนอยู่ เฮายืนอยู่หน้าผานี่ครับนี่ยืนอยู่ผาหมออีแดงนะครับ เดี๋ยวรอรอ รอให้สว่างกว่านี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะจะมาเบิ่งกันใหม่ ว้ายว่าเป็นฤดูหนาวครับ พี่น้องมาแจ้งครับพาเฮียเพิ่นไปเข้าห้องน้ำก่อน นี่จะเป็นแผนที่เห็นบ่ครับ แผนผัง เนี่ย อธิบายอ้ายอธิบายให้เพิ่นดูแหน่
ผมก็บ่ฮู้กันนะเพราะว่าผมผมก็เพิ่งมาเห็น
บ่รู้นะครับเนาะ อันนี้เขา
เขา
สัตตโสมบ่อ้าย
อืมเนี่ย
ภูไท
อืม โอ
นี่ครับ เขต้ รักษาพันธุ์สัตว์ป่ายอดโดมนะครับเนาะ
อืม
แล้วก็สระหนองไผ่พี่น้อง ก็คือตอนนี้เราเรายืนอยู่เทิงแม่นบ่ครับ
อยู่เทิงน่าจะอยู่เทิง
อ่า นี่ประเทศไทยนะครับ
อืม
อันนี้คือประเทศไทยนะครับ ข้างล่างพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอเบิ่งครับ น่าจะมีโอ น่าจะได้เห็นแล้วมื้อนี้ผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับ น่าจะได้เห็น นะ เดี๋ยวรอ รอ รอเบิ่งอีกก่อนนะพี่น้องเนาะ สิได้เห็นอยู่ดอกผมว่าได้เห็นทะเลหมอกแน่นอน ครับ นักท่องเที่ยวก็มากันหลายอยู่ครับ อันนี้เป็นหลุมหลบภัย <laughs> เป็นท่อระบายน้ำนี่ หลุมหลบภัยนะครับหลุมหลบภัยนะครับ วันนี้คนมาเยอะมากนะครับ คนมาเยอะมาก คุณพี่น้องคนมาหลายครับ คนมาหลายอีหลี เดี๋ยวรอรอครับ รอว่าเราสิเห็นทะเลหมอกบ่มื้อนี้ เห็นบ่แต่ตอนนี้บรรยากาศน่าเที่ยวมาก ว่าแม่นฤดูหนาวครับ พี่น้อง รอรอนะครับ รอนะ ฟ้ากำลังเปิดแล้วพี่น้อง นี่ครับจักหน่อยเราก็สิเห็นทะเลหมอกนะครับเนาะ คนเยอะมาก คนเยอะมาก นี่ครับฟ้ากำลังเปิดพี่น้อง เราสิได้เห็นบ่มื้อนี้เอ้า รอดูนะครับนะ รอดู แต่ข้างล่างนี่มืดเบิดนะพี่น้องมืดเบิดบ่เห็นหยังเลยนะครับนี่ นี่ครับต้นงิ้วไผอยากมาปีน <laughs> นี่ครับ นี่พี่น้องมืดเบิดเลยครับข้างล่างนี่เนี่ยบ่เห็นหยังเลย ปกติสิมองเห็นข้างล่างหมดเลย นี่ครับ ฟ้าเปิดเราก็จะเห็น น่าจะเห็นนะครับ น่าจะเห็นทะเลหมอกพี่น้อง เอ้า นี่ไงครับนี่ โอ้ นี่เราเห็นพื้นนั่นนี่เห็นพื้นแล้วนี่ นี่ครับเราเริ่มเห็นพื้นต้นไม้นะครับ เริ่มเห็นต้นไม้แล้ว อาจจะในอันในกล้องอาจจะบ่เห็นนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพวกผมเห็นแล้วตอนนี้ณตอนนี้เห็นแล้ว เห็นต้นไม้แล้ว นี่ครับ ไอ้ต้านใจเย็นไอ้ไอ้ไอ้ใจเย็นไอ้เขียดขมยังไงก็อดเอาไอ้ชีวิตไอ้มีค่า ลูกยังน้อยอยู่ไอ้ถอยถอยโอ้ว่าแต่บอกถอยไว้ขนาด <laughs> อย่าตายตัวนี้ <laughs> นี่ครับโอ้ยพี่น้องเริ่มเห็นแล้วนี่ นี่ครับโอ้ยอก นี่ครับ มาเบิ่งแล้วพี่น้องแล้วมาเที่ยวกันนะครับเนาะมื้ออื่นมื้อฮื้อกันนะจังสิมีอยู่นะครับบ่แม่นฤดูหนาวเดะครับ ฤดูฝน อันนั้นเป็นบ่อน้ำนะครับทางล่างที่เราเห็น สูบปลาเพิ่นสูบแล้วครับ เอาปลาแล้ว ยังยังครับ ข้างล่างนี่จะเป็นประเทศหยังก็พอครับ เขมรเขมรกัมพูชานะครับเนาะนะครับบ้านเพิ่นอยู่ข้างล่างพี่น้องเห็นบ่นั่นหลังคาสีน้ำเงินนะครับ อาจจะบ่เห็นแต่ผมเห็นนะครับ นะครับเพิ่นกำลังคุ้นไก่ตีอยู่ แม่เพิ่นกำลังนึ่งข้าวครับ นั่นสระน้ำเพิ่นเพิ่นกำลังนึ่งข้าว โอ้ฝนก็มาแล้วพี่น้องเอ้ย
มันบ่เห็นบ่ใหญ่โอ้
นี่ครับ ไอ้ถอยเข้าโฮมเนาะ โอ้บรรยากาศดีมากพี่น้องบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากเขาห้ามได้เลยผู้หนึงนะครับเนาะ ชีวิตมีค่า <laughs> บ่แม่นมีหัวสิงไข่เด้ครับมีค่า พอได้ต้มยำอยู่ อืมครับ นี่ออกเลยพี่น้องกันนะ
เมียตอนนั้นเมียนายอำเภอ
นี่ของคุณตาคุณตา
เราอยู่อำเภออหย่างหนอ
นี่คุณตาจะเล่าให้ฟัง
บ่ไปไปโรงพยาบาล
เห็นกัน
เห็นกันพ่อถามแล้วนะ
นี่คุณตาคุณยายนะครับนี่น้องกิ่งทองอยู่ข้างหลังนะ
อยู่อำเภออหย่าง
<laughs>
ม่องบองนี่ล่ะอหย่างเราบอกให้ฟังอยู่
ประเทศเฮาบ่คือประเทศเขาครับ
ประเทศเขาประเทศนี้แหละ
อ
เราเราไปอืยู่
ม
โรงพยาบาลนั่น
ครับ
จุฬาภรณ์นั่นล่ะเราไป
โอ้เพิ่นมารักษาอยู่คือกันกับเรา
อืม อืม เราเป็นเมียนายอำเภอนะเราว่าอยู่อำเภอทับกระบองหรือหยังนี่แหละ
ครับ เป็นเมียนายอำเภอ ครับ
เขตเขตกัมพูชา
ฝนกำลังตกครับฝนกำลังตก
อยู่แถวนั้นมั่งนี่ล่ะ
อ่ะเดี๋ยวคันเห็นทะเลหมอกผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะนี่เรายังบ่ได้อยู่สูงเลยพี่น้อง ขึ้นไปอีกก็ได้นะครับขึ้นไปอีกก็ได้ข้างบนอีกได้นะครับผามออีแดง
นี่มัน สวรรค์ครับ
แล้วแต่นะ แล้วแต่อร่อยนะ ขอบคุณครับ ทำไมมันไม่สวยเลยปะ อุ้ยแล้วเราพูดอย่างนี้ได้เหรอ <laughs>
อยากสับว่า
เออ
เอาลงบันไดดูดิล่ะ
อันนี้เขาไว้ต่อสู้ ฝึกถ่าย
ไม่รู้เราจะได้เจอหรือเปล่านะครับทะเลหมอกวันนี้นะครับเนาะ คนเยอะมากครับ คนเยอะมากนี่ครับคนเยอะคนหลายอีหลี นี่ครับ นะครับ อยู่ในท้องอยู่ในท้อง นี่ครับ ข้างล่างจะเป็นต่างประเทศนะครับ เพื่อนบ้าน มีหอดหลังคาคนนี้มีหอดหลังคาครับ นี่ครับ อาจจะบ่เป็นทะเลหมอกซะเลยแต่ว่าก็โอเคนะครับ กลับนะครับพี่น้องกลับเด้อได้เบิ่งซ้ำนี่แหละครับผมว่าแล้ว โอเคเอาโอกาสหน้าเนาะจั่งมาเบิ่งกันใหม่นะครับนะ บ่ได้เห็นดอกครับบ่ได้เห็นดอกฝนตกครับฝนตก จั่งว่ากันใหม่นะครับเนาะโอกาสหน้าฟ้าใหม่พี่น้อง นี่ครับได้มาส่ำนี้ก็โอเคแล้วพี่น้อง ไปผมเมือเด้อ ทีหลังจั่งมาเบิ่งกันใหม่นะครับเนาะโอเคครับสวัสดีครับ